นอกจากสถานการณ์ควันไฟป่าแล้วนะคะสถานการณ์ภัยแล้งก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้ต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตกันส่งขายก่อนกำหนดนะคะขณะที่ชาวบ้านตำบลนาหม่อมจังหวัดสงขลาก็ร่วมกันสร้างฝายกั้นน้ำชั่วคราวเพื่อที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนั่นเองค่ะโดยชาวบ้านหมู่ 10 ตำบลนาหม่อมอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลากว่า 50 คนนะคะร่วมแรงกันสร้างฝายกั้นน้ำค่ะเพื่อที่จะกักเก็บน้ำในคลองหวะเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตรหลังจากที่เกิดฝนทิ้งช่วงนะคะทำให้ระดับน้ำในลำคลองแล้วก็น้ำผิวดินในหมู่บ้านนั้นเริ่มลดลงส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชยืนต้น ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดสกลนครค่ะเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศที่บ้านนาเพียงใหม่ตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานนะคะเร่งเก็บเกี่ยวมะเขือเทศส่งขายแม้ว่าจะขายได้ราคาต่ำก็ตามเนื่องจากแหล่งน้ำในบ่อน้ำที่กักเก็บเอาไว้ใช้นั้นเริ่มแห้งลงและอาจมีไม่เพียงพอต่อการเพาะปลูกแล้ว ทางด้านนายประจวบลอยสุวรรณค่ะผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 กำแพงเพชรก็บอกว่าปี 58 มีแผนดำเนินการโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในส่วนของจังหวัดกำแพงเพชรมีโครงการขุดเจาะบ่อบาดาลทั้งสิ้น 40 บ่อขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว 22 บ่อนะคะประกอบด้วยโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียน 10 บ่อโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ประสบภัยแล้ง 6 บ่อและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน 6 บ่อจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อีกช่องทางหนึ่งสำหรับพื้นที่กำแพงเพชรค่ะ ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะนายสุรพงษ์พนัสอัมพลผู้ว่าราชการจังหวัดก็เปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่สำนักงานเทศบาลแม่ฮ่องสอนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็ได้รับผลกระทบจากมลพิษของหมอกควันที่เกิดจากไฟป่านั่นเองค่ะ